กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยมากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้วก็ฝากเพจแรปเปอร์การเกษตรเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องได้เด้อครับ พิมพ์เข้าไปคำว่าแรปเปอร์การเกษตรพ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเฮานะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ ออกมาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่านะครับ อันนี้เป็นข้าวแปลงนาบวมนะครับ พื้นที่ทั้งเบิดกะ 4 ไร่นะครับ เป็นข้าวซีพีตอง 8 นะครับ ตอนนี้อายุกะได้ประมาณ 58 มื้อแล้วครับ ข้าวใกล้สิมานแล้วครับ ขยายกอเริ่มสิสูงสุดแล้วนะครับ ขยายกอสูงสุดแล้วพี่น้องนี่ครับ หลังจากหว่านปุ๋ยขยายกอ ฉีดป้องกันกำจัดหนอนกอนะครับ แล้วก็บัดนี้ก็สิต่อไปก็สิได้ใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับ ข้าวก็เริ่มสิมานน้อยแล้วครับ หรือว่ามานเล็กๆในละพี่น้อง อันนี้ฝั่งนี่ฝั่งติดนี่ครับ ติดกอไผ่พี่น้องนี่ อยู่ไกลๆย่างมา เมื่อยแท้เมื่อยว่าย่างมาแต่พุ้น มาแต่เถียงพุ้นครับพุ้น มาแต่ทางพุ้น ย่างมานะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ บัดนี้นะครับ มาตรวจสอบโรค บ่มีโรคนะครับ บัดนี้หนูกินพี่น้อง ขนาดมีน้ำหนูลงไปกัด ได้ลุยลงไปเบิ่ง นึกว่าข้าวเป็นโรคนะครับ ที่แท้คือหนูกัดนะครับ พี่น้อง นี่มองได้เหลืองๆเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งนี่คือหนูนะครับ น้ำมีก็ยังลงไปกัดได้นะครับ ตอนนั้นบ่กัดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเริ่มเป็นมานเล็กๆในแล้วนะครับ อันนี้แปลงข้างๆที่เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ พุ้นนะพี่น้อง ถอกแล้วนะครับ หญ้าพี่น้องพุ้นนะ เบิ่งเอาโลด อันนี้แปลงข้างๆนะครับ ที่เขาเจ้าบ่กำจัดหญ้านะครับ แนะนำให้แต่ว่าบ่เอานะครับ พุ้นนะ ข้าวจักอยู่ไสนะครับ อันนี้คือหญ้าหางกานะครับ หรือว่ากกทรายนะครับ อันนี้พุ้นนะ อันนี้ของผมมีแต่ข้าวนะครับ พี่น้อง อันนี้พุ้นนะพี่น้องเบิ่งร่องรอยหนูกัดพี่น้องพุ้นนะ กัดไปเบิดนะครับ นำแก่คันนานี่ อันนี้ก็เขาก็ได้58มื้อแล้วพุ่นพี่น้อง เบิ่งมันกัด พุ่นนะเทื่อแรกนึกว่ามันเขาเป็นโรคว่ามันหนอนกอลงที่แท้คือหนูนะครับ หนูกัดนะครับ บัดมองจังซี่เพราะว่าไปกัดนี่นะพี่น้องพุ่นนะ นี่นะคือว่ามากัดกินในหญ้างามแท้งามว่านี่นะ อันนี้มากัดนี่เห็นว่าพี่น้องฮอยมันกัดนี่เห็นบ่ครับ ย่างลงไปเบิ่งนึกว่าเขาเป็นหนอนกออีกมีแต่หนูกัดล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่ามันถี่อยู่ นี่ครับ เบิ่งฝั่งนี่พี่น้อง กะ จบดีงามดีอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปพุ่น ขึ้นไปเบิ่งฝั่งติดเถียงนะครับ ว่ามันสิงามคือฝั่งนี้บ่นะครับ อันนี้ฝั่งติดนี่ครับ ติด นี่แหละกอไผ่นะครับย่างนี่ไกลเป็น ว่าเกือบเป็นกิโลนะครับนา4 ไร่พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปเบิ่งพุ่นครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่ามันสิงามคือจังซี่บ่นะครับไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับวันนี้ก็พาพี่พาน้องย่างมาพี่ ย่างแต่พุ่นมาฮอดพี่ หิมคลองแล้วบัดนี้พี่น้องนี่ครับ เบิ่งเขาเริ่มมานเล็กๆในแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เขาซีพีตองแปดเขาเหนียวหอมนะครับ พี่ฟังนี่ก็ได้พี่น้อง จบเพื่อนนะครับ ฟังนี่ก็ได้พูดนะ เขียวแบบบ่เกรงใจไผนะครับ ต่อไปสิได้มาฉีดนะครับ กูโคตรนะครับ เป็นน้ำตาลทางด่วนนะครับ มาฉีด บำรุงอีกจักหน่อยนะครับพูดนะ อันนี้เขาอายุ58มื้อพี่น้อง นี่ครับ จักหน่อยก็ ประมาณ65มื้อหรือ70มื้อนะครับ ผมค่อยสิมาหว่านฮับท้องนะครับ สิใช้ปุ๋ยสูตร 16 6 26 นะครับ ในการฮับท้องนะครับ พี่น้อง นี่ครับ บ่ซั่นพ่อแม่พี่น้องก็เอาปุ๋ย อันนั้นก็ได้ คันพ่อแม่พี่น้องว่าก็ผสม 2100 ผสมกับ 0060 นะครับ ผสม 1 ต่อ 1 ก็เอามาหว่านแล้วนะครับ ก็ประมาณใส่จาก 15 ถึง 20 กิโลต่อไร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมที่ซื้อ ปุ๋ยเต็มสูตรนะครับ บ่อยากมาผสมเองนะครับ แต่กี้ก็ผสมอยู่ครับ ปุ๋ยสั่งตัดนะครับ บัดนี้มันแม่ปุ๋ยมันแพงนะครับ แม่ปุ๋ยแพงก็เลย ซื้อปุ๋ย เต็มสูตร มาหว่านเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็พู้นนะพี่น้อง อันนี้แปลงข้างๆเขาเจ้านี่ครับ แปลงข้างๆ มีแต่หญ้านะครับ อันนี้ก็อายุประมาณ 50 มื้อ อันนี้ครับ 58 มื้อ เพราะว่าผมเฮ็ดก่อนเพิ่นประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ นี่ครับ ซุมใดโนนๆก็มีครับ หญ้าเขานกคือเก่าล่ะพี่น้อง หม่องใดโนนๆนะครับ น้ำบ่ถึงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาตอบสนอง ต่อปุ๋ยดีนะครับ พี่น้อง พี่ครับ อันนี้เขาฮ้องงามสุดกกสุดปลายนะครับ นี่ครับ กะคือว่าล่ะครับ ทำด้วยมือ ดูแลด้วยใจนะครับ เอาใจใส่นะครับ หมั่นออกมาตรวจสอบแปลงนานะครับ เกิดโรคเกิดแมลงเฮาสิได้รักษาทันนะครับ เพราะว่าคันบ่มาตรวจสอบ ว่าเทื่อเกิดโรคเกิดแมลงแล้วเฮากะสิทำการแก้ไขบ่ทันนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแปลงนา อันนี้เขาฮ้องนาบวมนะครับ สำหรับผู้ใดติดตามช่องแรปเปอร์การเกษตรก็สิรู้ดีนะครับ ว่าผมมีนาอยู่อันนึงเขาฮ้องนาบวม อันนี้คือนาบวม แล้วก็นาฮ่อง แล้วก็นานอกนะครับ กับพื้นที่ทั้งเบิดก็เกือบ 20 ไร่นะครับผม แต่ว่าเฮ็ดนาปังตอนนี้เฮ็ดได้ประมาณ 15 16 ไร่นะครับ อีกแปลงหนึ่งเฮ็ดบ่ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เฮ็ดนาก็คือลงมือทำเองทุกขั้นตอนพี่น้อง ตั้งแต่ไถนะครับ ตั้งแต่หาเมล็ดพันธุ์ไถนะครับ ย่ำลูบเทือกนะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้า หว่านปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหนอนนะครับ จัดการเองเบิดทุกอย่างนะครับ พี่น้อง บ่ได้จ้างจักบาทนะครับ แต่ว่านาปีนี้สิได้จ้างแต่เพิ่นมาโยนซอยนะครับ นาปีนี้สิเป็นนาโยนทั้งเบิดนะครับ ผมก็สิเฮ็ดมีข้าว CP 35 นะครับ ปีหน้าสิเป็น CP 35 แล้วก็ข้าวเหนียวนี่ก็สิเป็นน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ข้าวเจ้าก็สิเป็นหอมสยามคือเก่านะครับ นี่ครับ นี่แปลงทางเทิง ไฮ่ทางเทิงก็งามอยู่นะครับ พี่น้องพุ้นนะ จบหลายงามหลายพี่น้องพุ้นนะ มีแต่กอใหญ่ๆ นะครับ แตกกอดี ขยายกอดีขนาดครับพุ้นนะ ตอบสนองต่อไนโตรเจนดีนะครับพุ้นนะ จบหลายงามหลายนะครับ พุ้นนะ ถ้าเบิ่งผลผลิตนะครับ รุ่นไร่ละตันอยู่นี่จักสิได้บ่ได้นะครับ พี่น้อง แล้วค่อยมาเบิ่งนำกันนะครับ แต่ว่าเบิ่งด้วยตาเปล่า คันมันเป็นจั่งซี้ คันบ่มีโรคมีแมลงมากวนกะคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ ไร่ละตัน เพราะว่าหว่านสองถังครึ่งต่อไร่นะครับ ถือว่าถี่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ พุ้นไฮ่ติดเถียงก็ได้ บ่ธรรมดาเด้ ไฮ่ติดเถียงก็ได้ครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เพราะว่าสิได้ไปซื้อปุ๋ยนะครับ เอามาไว้ฮับท้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ